ก็นักลงทุนทุกท่านครับ
ค่ะสถานการณ์ตลาดตอนนี้เป็นเช่นไรเด้งกลับมาแล้วนะคุณเกตค่ะ
ใช่ครับ ก็ภาพรวมอย่างที่เราเห็นกันคือช่วงที่ผ่านมาคือ sideway down นะครับ ปรับฐานลงมาเรื่อยๆ keyword สำคัญคือ ปัจจัยต่างประเทศ bond yield เนี่ยที่เร่งตัวขึ้นแล้วก็ดอลลาร์ที่แข็งค่าขึ้นทำให้ค่าเงินบาทอ่อนแล้วก็fund flow ไหลออก อันนี้คือเป็นภาพแบบนี้ชัดเจนแทบทุกตลาดนะครับ ตลาดแถวๆโซนเอเชียเนี่ยเป็นแบบนี้หมดนะครับ แต่ล่าสุดจะเห็นว่า สัญญาณของตัวการขายลงมาเนี่ยมันก็เข้าสู่ภาวะของ oversold อ่ะคือขายมากเกินไปอาจจะเห็นสัญญาณของการเด้งขึ้นมาได้บ้างเห็นว่าจะเด้งแล้วไปต่อได้จริงๆอ่ะคงต้องไปดู key สาเหตุหลักก็คือเรื่องของตัว bond yield นะครับซึ่ง bond yield เนี่ยถ้าเกิดมีจังหวะในการเริ่มแฟลตหรือว่าเริ่มปรับตัวลงแบบนี้จะทำให้ตลาดหุ้นทั่วโลกอ่ะมันกล้าที่จะสู้มากขึ้น ซึ่ง keyword สำคัญของ bond yield ก็คือ เรื่องของพวกตัวเลขเศรษฐกิจเนาะแล้วก็การใช้ดอกเบี้ยของธนาคารกลางนะครับซึ่งมันก็วนเวียนกันแบบนี้แหละเลยเนี่ยด้วยภาพรวมของการตอบโจทย์ต้องยอมรับว่าเทคนิคถอยลงมาลึกนะครับเข้าสู่ภาวะ oversold อาจจะเห็นโซนแถวๆนี้มีจังหวะในการเด้งได้ ขณะที่ในเชิงของตัวปัจจัยพื้นฐานเนี่ยผมว่าปัจจัยพื้นฐานคือดูจาก กำไรของบริษัทจดทะเบียนปีนี้ปีหน้าเนี่ยถ้าเทียบของตัวปีนี้เนี่ย เซ็ตแถวๆโซนนี้เป็นโซนแบบผมว่า valuation อยู่กลางๆอ่ะ ไม่ได้ถูกไม่ได้แพงเกินไปไม่ได้ถูกเพียงแต่ว่าถ้าเกิดมองปีหน้าเนี่ย projection ของตัวกำไรเนี่ยวางไว้ใกล้ๆ100ดังนั้นเนี่ยตอนนี้เซ็ต1,400กลางๆก็แสดงว่าการเทรดสักประมาณ14 เท่ากว่าๆนะครับต้องบอกว่าถ้ามองไปเป็นปีหน้าสำหรับภาพรวมของเซ็ตที่ยืนกันวันนี้ต้องบอกว่าไม่แพงนะครับในนี้มันการตอบโจทย์คือคนที่ลงทุนระยะกลางได้นิดนึงผมว่าโซนเป็นโซนในการตั้งรับนะครับในเชิงของปัจจัยพื้นฐานเนาะประมาณนี้ก็เลือกหาหน้าหุ้นที่ตอนนี้เราอยู่ในช่วงของการปิด quarter 3นะครับก็ปิดไปแล้วแล้วหลังจากนี้นักวิเคราะห์จะเริ่ม preview ผลประกอบการเนี่ยแน่นอนถ้าเกิดหน้าหุ้นตัวไหนที่ผลประกอบการดีอ่ะผมว่าเดี๋ยวท้ายสุดเซ็ตเริ่มยืนอยู่หรือว่าดีดขึ้นเนี่ยสัญญาณของหน้าหุ้นงบดีเนี่ยจะมีแรงไล่กลับนะครับก็ โซนนี้เป็นโซนในการช้อปปิ้งนั่นผมว่าไม่น่าเป็นโซนที่แบบแย่มากมายแล้วสำหรับตัวการลงทุนแบบใช้ปัจจัยพื้นฐานเพิ่มเติมนะครับ
ได้ค่ะชอบตัวไหนคะ
ช็อปตัวไหนก็ถ้าเกิดมุมมองของตัว quarter 3ที่ดีๆเนี่ยผมยังยืนพื้นตัวที่ถ้าสมมติตัวกำไรที่ New High เนี่ยยังวางไว้ที่ JMT ครับ JMT เป็นหน้าหุ้น quarter 3ที่กำไรน่าจะเดินหน้า New High ทั้งปรับขึ้นทั้ง Q on Q แล้วก็ Year on Year แล้วก็ปลายปีเนี่ยยังมองไว้เหมือนเดิมว่าโอกาสการเข้าเซ็ต50กันอีกรอบหนึ่งเนี่ยจะ มีโอกาสสูงมากขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วก็สัญญาณของกองทุนนะผมว่ากองทุนเทขายไปช่วงที่ผ่านมาเยอะแล้วนะครับน้ำหนักของกองทุนที่ถือในหน้าหุ้นแบบนี้จะน้อยแต่ถ้าเกิดมีโอกาสในการกลับมาติดเซ็ต50กันอีกรอบหนึ่งเนี่ยโอกาสในการโหลดของตัวกองทุนกลับขึ้นมาขาหนึ่งเนี่ยน่าสนใจอันนี้ก็คือตัวที่ quarter 3 new high ถ้าไปดูตัวอื่น quarter 3ที่เป็นภาพของการที่ ดีขึ้นทั้ง Q on Q แล้วก็ Year on Year ผมว่ากลุ่ม Healthcare ก็น่าสนใจครับ กลุ่ม Health เนี่ยคือสัญญาณของตัว Q on Q quarter 3จะเป็น peak season อยู่แล้วนะครับช่วง quarter 3มันจะมีฝนตกนู่นนี่เนี่ยสัญญาณของตัว ผู้ป่วยจะมากขึ้น ขณะที่เทียบ year on year เนี่ยปีแล้วที่จะจำกันได้คือ ต้นปียังโควิดอยู่แต่ปลายปีอ่ะกลางปีปลายปีอ่ะโควิดเริ่มผ่อนลงแล้วเนี่ยรายได้ที่เป็นขาของตัวโควิดที่ใส่เข้ามาในงบ quarter 3 quarter 4อ่ะมันจะน้อยลงนะครับเป็นการ balance ฐานที่เคยสูงจากโควิดเนี่ยลงมาอยู่ในสถานที่ปกติในเนี่ยดูจากการเทียบของตัว year on year เนี่ยก็จะเห็นการปรับตัวขึ้นนะครับด้วยเพราะว่า balance ฐานเรียบร้อยแล้วในเนี่ย keyword ของตัว quarter 3ผมว่ากลุ่ม healthcare ก็เป็นกลุ่มหนึ่งที่เล่นในเชิงของตัวงบได้ ก็เลือกเป็น เกษมราษฎร์ครับ BCH นะครับอยู่ในโซนของ น่าจะค่อยๆกลับขึ้นมา แล้วก็มีพอชั่นของประเด็นพวกนักผู้ป่วยต่างชาติด้วย แม้ว่าจะไม่ได้เป็นสัดส่วนที่เยอะ แต่บางตัวที่สัดส่วนเยอะมันก็แบบไล่ราคาค่อนข้างสูงดังนั้นเนี่ยอย่าง BCH ผมว่าก็อยู่ในเกณฑ์ที่เล่นได้ครับ หรือถ้าเกิดใครชอบหน้าหุ้นที่เป็นสัญญาณของการที่ turn ค่อยผ่านจุดแย่ๆกลับขึ้นมาเนี่ย ผมมองไปที่ตัวของดูโฮม ดูโฮมเนี่ยคือ quarter 2น่าเป็นจุดที่แย่ที่สุดของเขาแล้ว ผ่านจุด bottom แล้ว quarter 3แม้ว่าจะยังไม่ได้เด่น เพราะว่าอย่างที่เราเห็นกันภาวะของตัวการบริโภคของ quarter 3อ่ะมันยังโดนพวก สภาพภูมิอากาศ มีจังหวะน้ำท่วมอะไรต่างๆเนี่ยแต่ทุกอย่างมันจะไม่แย่เท่า quarter 2นะครับแล้วก็เราจะเห็นพัฒนาการขึ้น 3 ขึ้นมาเล็กน้อย 4 ดีขึ้น แล้วก็ปีหน้าฐานที่ปีนี้ที่ค่อนข้างต่ำมากเนี่ยจะทำให้ movement ของตัวดูโฮมเนี่ยกลับขึ้นมาดีนะครับถ้าหุ้นแบบนี้ก็น่าสะสมเช่นเดียวกันในภาวะตลาดที่แบบดู แอบจะเหนื่อยๆแอบจะแย่ๆอย่างนี้นะครับแล้วก็ฝากไว้กลุ่มสุดท้ายกลุ่มแบงก์กลุ่มแบงก์จะเป็นกลุ่มหนึ่งที่ report งบ เร็วที่สุด ก็กลางเดือนนี้จะเป็นภาพของการ report งบแล้ว ซึ่งกลุ่มแบงก์จริงผมว่า quarter 3 Q on Q อาจจะเป็นภาพของการ flat flat นะครับอาจจะบวกลบหน่อยๆ แต่ถ้าเกิด year on year เป็นภาพของการปรับตัวขึ้นนะครับ ซึ่งถ้าเกิดเอาหน้าหุ้นที่ผมว่ายังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีอะวางไว้ที่ BBL ครับ BBL เป็นตัวหนึ่งที่คิดว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ใช้ได้ แล้วก็คุณภาพสินทรัพย์เนี่ยก็ค่อนข้างปลอดภัยเพราะว่าพอร์ตของเขาส่วนใหญ่เป็นสินเชื่อรายใหญ่ นะครับ ประมาณนี้ครับ
ใช่ค่ะคุณเพชรก็ ตลาดที่ รอ bond yield อย่างเดียวเลยใช่ไหมฮะทั้งโลกเลยใช่ไหมฮะตอนนี้
ใช่ คือ keyword สำหรับคนที่จะหาควานหาในเชิงปัจจัย พื้นฐานหรือว่า econ ที่ bottom อ่ะ คือต้องใช้ indicator bond yield เป็นสำคัญ เพราะตอนนี้ดู bond yield proxy สมมติว่าจริงๆ มันขึ้นทุก time frame นะครับ 30 ปี 10 ปี 5 ปี 2 ปีเนี่ย bond yield กระตกขึ้นหมด แต่ถ้าเกิดเอา proxy แบบกลางๆ ก็คือวางไว้ที่ bond yield 10 ปีตอนนี้ ดึงขึ้นไปเมื่อวานเนี่ยจาก 4.67%เนี่ยขึ้นมาทะลุ 4.8%แล้วฮะแล้วก็ขึ้นไม่หยุดสักทีนะครับเพียงแต่ว่าข้อสังเกตนะครับคือเวลาอะไรก็ตามกราฟอะไรก็ตามเนี่ยที่เป็นขาขึ้นแล้วก็ขึ้นด้วยความเร่งอ่ะ ส่วนใหญ่แล้วอ่ะมักจะเป็นขาแบบไปปลายนิดนึงเหมือนวนขึ้นไปแบบคน panic มากคนเริ่มเห็นมากขึ้นก็ไปเทใน asset นั้นๆมันก็กลายเป็นว่าไปปลายไม้ซึ่งช่วงหลังจะเห็นว่า bond yield ระยะสั้น ช่วง week ที่ผ่านมาเนี่ยวิ่งด้วยความเร่งพอสมควรแต่เนี้ยได้ key นี้อาจจะเป็น key หนึ่งที่เป็นกิมมิคว่า สัญญาณในช่วงถัดไปอาจจะเริ่มแบบเบาแล้วหรือเปล่านะครับก็วาง bond yield เป็นตัวสำคัญรองมาก็คือเรื่องของตัว fund flow ต้องวางไว้ที่ค่าเงินเนาะก็คือดอลลาร์ถ้าดอลลาร์เนี่ยเริ่มยืนเริ่มถอยลงมาบ้าง ค่าเงินบาทที่กระตุกขึ้นมาเหนือ 37 แล้วเนี่ยมีจังหวะในการ วกกลับได้บ้างแข็งค่ากลับขึ้นมาได้บ้างเนี่ย key ก็จะทำให้ทิศทางของ fund flow ที่ไหลออกจากตลาดสินทรัพย์เสี่ยงทั่วโลกเนี่ยเริ่มที่จะกลับมาตั้งสติมากขึ้นนะครับก็ให้มอนิเตอร์ตัวนี้เป็นสำคัญและกันคู่นี้ครับ
ได้เลยค่ะขอบคุณมากเลยค่ะคุณเพชรค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะคุณเพชรก็ ยังเกาะติดสถานการณ์หุ้นที่ได้ติดตามมาโดยตลอดว่าน่าจะ มีลุ้นนั่นเองนะทั้ง JMT นะคะโดยเฉพาะเลยนะซึ่งตามมาหลายสัปดาห์แล้วนะคะลงทุนแล้วก็ลุ้นในเรื่องของการเข้า Set 50 นะคะแล้วก็ในส่วนของโรงพยาบาล เกษมราษฎร์แล้วก็ในส่วนของทางด้านอีกตัวหนึ่งก็คือแบงก์กรุงเทพเอา safety ไว้ก่อนในเรื่องราวของพื้นฐานนั่นเองนะคะนักลงทุนค่ะ